นะคะกับข่าวดีที่เกริ่นกันไว้สำหรับพี่น้องแรงงานนะคะมาดูกันค่ะว่าใครมีฝีมือทางด้านไหนนะคะที่จะไปทำงานแล้วก็หาเงินได้แบบปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะทางด้านของกระทรวงแรงงานเร่งฝึกช่างขุดเจาะบ่อน้ำมันค่ะเพื่อที่จะส่งออกแรงงานไทยนะคะไปที่ Saudi Arabia สานต่อข้อตกลงความร่วมมือระดับทวิภาคีของสองประเทศให้เป็นรูปธรรมนะคะแรงงานไทยกำลังฝึกอบรมช่างฝีมือในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและฟื้นฟูความสัมพันธ์กับประเทศ Saudi Arabia ค่ะภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือจากการหารือทวิภาคีช่วงการประชุม APEC 2022 ซึ่งประเทศ Saudi Arabia เนี่ยมีความต้องการแรงงานจากต่างชาติจำนวนกว่า 8 ล้านคนนะคะโดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็ไปดูการฝึกอบรมพี่น้องแรงงานไทยไป Saudi Arabia แล้วท่านก็ย้ำด้วยว่าเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยจะไม่จัดส่งแรงงานไร้ฝีมือหรือกรรมกรไปทำงานแต่ว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานจะเร่งยกระดับสมรรถนะแรงงานไทยให้ได้ค่าจ้างสูงขึ้นตามมาตรฐานฝีมือไปด้วยไทยเราจะจัดส่งแรงงานฝีมือและแรงงานกึ่งฝีมือที่มีความรู้ความสามารถความชำนาญงานนะคะไปต่างประเทศเช่นช่างขุดเจาะน้ำมันปิโตรเลียมแบบนี้เป็นต้น
อืม
นอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะนอกจากจะมีการฝึกทักษะฝีมือแรงงานแล้วนะคะความสามารถในการสื่อสารก็ต้องมีด้วยเช่นเดียวกันการฝึกฝีมือก็จะเพิ่มทักษะภาษาต่างประเทศเป็นพื้นฐานก่อนเดินทางอย่างในหลักสูตรการฝึกอบรม 144 ชั่วโมงเนี่ยช่างฝีมือก็จะได้รู้เรื่องของการผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติความปลอดภัยในการทำงานในแท่นขุดเจาะเทคนิคการทำงานและความรู้พื้นฐานในการใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยซึ่งสำหรับการจัดส่งแรงงานไทยเนี่ยคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจากนี้นะคะจะเน้นเรื่องของการส่งแรงงานฝีมือไปต่างประเทศอย่างชุดแรกเนี่ยที่ได้บินไปแล้วก็คือส่งช่างเชื่อมไปทำงานในอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีค่ะ
ครับ
หลังจากผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือคัดเลือกช่างเชื่อมก็นับเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่จัดส่งแรงงานไปทำงานที่เกาหลีใต้อย่างถูกกฎหมายไม่ต้องแอบแฝงกันไปเป็นแรงงานผีน้อยอีกต่อไปค่ะสำคัญที่สุดนั่นก็คือการไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยพี่น้องแรงงาน
อืม ครับ
อืม
ไทยจะได้รับการดูแลเรื่องของสิทธิประโยชน์นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าจ้างตามสัญญานะคะมีการจัดสวัสดิการการรักษาพยาบาลและการทำงานอย่างถูกต้องเทียบเท่ากับพลเมืองของประเทศเลยนะคะ
นี่ไงถึงเราถึงบอกกันว่าอย่าไปแบบแอบแอบซ่อนๆหลบหลบ
อืม
ใช่
ซ่อนๆคุณผู้ชมเพราะว่านอกเหนือจากจะไม่คุ้มครองแล้วอ่ะดีไม่ดีจะไปโดนตำรวจที่นู่นจับเอาด้วยนะ
ค่ะ
ใช่แล้วเจ็บป่วยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปรักษาพยาบาลที่ไหนยัง
อา
ถูก
ไงอ่ะใช่ไหมค่ะ
อืม
อืม
ค่ะก็ถือว่าเนาะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะหลังจากที่ไทยเราเนี่ยได้ฟื้นความสัมพันธ์กับ
ครับ
Saudi Arabia เนี่ยนะอย่างที่บอกไปแหละคุณผู้ชมช่างไม้ช่างปูนช่างเชื่อม แล้วก็เขาบอกว่าเชฟที่นั่นก็ขาดเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
และถ้าไปเนี่ยที่พักนะค่าอาหารการกินที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องใช้จ่ายไม่ต้องเสียเงินเลยเพราะว่านายจ้างออกให้หมดเลยนี่แหละจึงเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้หลายคนมองเห็นแล้วก็คิดว่าอ่ะไปนะสักปี2ปีไปเก็บเงินแต่ทีนี้เนี่ยเหรียญมันมี2ด้านก็ต้องดูอีกด้านหนึ่งว่าฝั่งที่บอกว่ามีข่าวอะลูกจ้างโดนเอารัดเอาเปรียบเนี่ยมันก็มีเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยนะ
ครับ ครับ ใครที่สนใจก็ลองไปติดต่อได้ที่จัดหางานจังหวัดทุก
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดนะ